1 นพค 1 ฟาร์ม 1 โรงเรียน 1 ชุมชน กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36 สำนักงานพัฒนาภาค 3 บ้านคอนพึ่ง ตำบลแม่ขตวน อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ดำเนินการโครงการ 1 นพค 1 ฟาร์ม 1 โรงเรียน 1 ชุมชน ซึ่งเป็นการดำเนินงานจัดเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ตัวอย่าง ขยายผลไปสู่โรงเรียนในพื้นที่เป้าหมาย และดำเนินการขยายไปสู่ชุมชน ให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อสร้างคนและชุมชนให้มีความมั่นคง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36 ได้ดำเนินการทำฟาร์มต้นแบบ ภายใต้ชื่อ ทหารพันธุ์ดีวิถีสามหมอก โครงการทหารพันธุ์ดีวิถีสามหมอกนั้น เป็นฟาร์มต้นแบบแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เป็นแหล่งอาหารให้คนในชุมชน และเป็นแหล่งถ่ายทอดเทคโนโลยีความรู้ด้านการเกษตรที่เหมาะสม ให้กับกำลังพล นักเรียนในโรงเรียนตลอดจนประชาชนในพื้นที่ โดยนำไปใช้ประโยชน์กับครอบครัวตนเองได้ ในฟาร์มแห่งนี้มีการปลูกไม้ผล พืชผักสวนครัว เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ และยังมีพื้นที่โคกหนองนาโมเดล ให้ได้ศึกษาหาความรู้กันอีกด้วย นอกจากนี้เรายังมีโรงเรียนที่ได้ร่วมโครงการคือ โรงเรียนบ้านแม่ออกเหนือ มีที่ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลแม่ขตวน อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ระยะทางห่างจากที่ตั้งหน่วย 30 กิโลเมตร เป็นโรงเรียนที่มีความต้องการด้านการพัฒนา มีความลำบากในการเดินทาง โดยเฉพาะในฤดูฝน ไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ จำเป็นต้องใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าและไฟโซลาร์เซลล์ ทางหน่วยได้เข้าไปสนับสนุนงานด้านการเกษตรผสมผสานให้กับทางโรงเรียน ตามโครงการทหารพันธุ์ดีวิถีสามหมอก นำคณะครู นักเรียน มาศึกษาดูงานในพื้นที่ฟาร์มตัวอย่างของหน่วย เพื่อไปขยายผลเป็นแหล่งอาหารให้กับโรงเรียนต่อไป สำหรับชุมชนที่เข้าร่วมโครงการคือ ชุมชนตำบลแม่ขตวน อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นชุมชนที่ตั้งของหน่วย สำหรับพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นเป็นพื้นที่ป่าเขา มีประชากรประมาณ 6,200 คน ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง ในห้วงที่ผ่านมา หน่วยได้มีความสัมพันธ์อันดีกับประชาชนและส่วนราชการในพื้นที่มาตลอด ได้มีการทำกิจกรรมร่วมกันในชุมชนหลาย ๆ ด้าน เช่น กิจกรรมวันสำคัญ ประเพณีและวัฒนธรรมมีการสนับสนุนเกื้อกูลกัน ระหว่างชุมชนและหน่วยโดยตลอด หน่วยได้เข้าไปสนับสนุนส่วนราชการในการแก้ปัญหาภัยแล้ง อุทกภัย และสนับสนุนแหล่งท่องเที่ยวอันเป็นจุดเช็คอินที่สำคัญในขณะนี้คือ ดอยพุยโค กลอเซโล และยังเปิดร้านค้าสวัสดิการของหน่วย ให้เป็นจุดบริการนักท่องเที่ยว บริการอาหารและเครื่องดื่ม รวมทั้งบริการรถรับส่งเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอสบเมยอีกด้วย การดำเนินโครงการดังกล่าว ถือเป็นโครงการที่จะสนับสนุนยุทธศาสตร์การพัฒนาศักยภาพคน ชุมชน พื้นที่ เพื่อให้เกื้อกูลต่อการผลิตกำลัง ในการป้องกันประเทศอันเป็นที่รักยิ่งของเราชาวไทยตลอดไป